สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์นะกับเจ๊ดำพรีวิว จะมาพูดคุยเมาส์มอยเกร็ดสถิติก่อนเกมนะจ๊ะ รวมไปถึงความน่าจะเป็นแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เข้าไปลงสนาม แล้วก็ฟันธงลงสกอร์กันด้วยแบบนี้ทุกสุดสัปดาห์เลยนะ กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองขวัญใจมหาชนนะจ๊ะค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะจ๊ะกับเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนั่นเองวันนี้เจ๊ดำนำมาฝากกัน สาม คู่ชูชื่นเหมือนเดิมนะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เจ๊ดำแล้วก็กดติดตามกันได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนี่หอยหลอดนะเอาตอนนี้เดือนนี้ต้องบอกเลยธันวาคมเนี่ยโอ้โหเตะกันทีมนึงเนี่ยเจ็ดนัดเป็นอย่างน้อยบางทีมเนี่ยโหดๆเตะทะลุหลักสิบนัดก็มีด้วยนะเพราะว่าธันวาคมของอังกฤษเนี่ยเขามีทั้ง Boxing Day นะปีมงปีใหม่นี่มันไม่หยุดกันเลยมันเตะกันแบบบ้าคลั่งแต่ก็เป็นผลดีสำหรับแฟนฟุตบอลอย่างเราเนี่ยนะจ๊ะที่มีบอลให้ดูกันเกือบทุกวันเลยนั่นเองวันนี้สามคู่นำมาฝากกันนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลาไปดูกันเลยเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะจ๊ะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ของเมืองลิเวอร์พูลเขานั่นเองนะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งทุ่มครึ่งเวลาบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะเจ้าถิ่นวันนี้นะเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินนะจะเปิดเมืองดียาวพาร์คเฮ้กูดิสันพาร์คเนี่ยนะลุยกับพวกพี่เพรียพี่เมืองพามาหามหน่อยด้วยผมจะรู้กันไม่กับรู้แชมป์รู้รู้แชมป์มันเก่งมันจะไปลีกจะไปลีกน้ำน้ำโมเลยมันเก่งเก่ง ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะโดยจะเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งที่ สองร้อยสี่สิบห้า ของประวัติศาสตร์นะโดยก่อนหน้านี้ สองร้อยสี่สิบสี่ นัดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไป เก้าสิบเก้า เอเวอร์ตันชนะไป หกสิบแปด แล้วก็เสมอกันไป เจ็ดสิบเจ็ด นัดนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้เราไปดูก่อนการลงสนามครั้งนี้พวกเขาอยู่ตรงไหนของตารางการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะเริ่มที่เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันนะจ๊ะพวกเขาอยู่อันดับ สิบห้า นะพวกแกนะ สิบสี่ นัดก่อนหน้านี้ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ไป หก เกมนะยิงได้ สิบสี่ ประตูเสียไป ยี่สิบเอ็ด ลูกผลต่างประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่ เจ็ด ลูกนะจ๊ะและมี สิบสี่ คะแนนส่วนพวกพี่พรีลิเวอร์พูลนี่ก็อย่างที่รู้กันนะเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ต้องตะเบะกันสักหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะ สิบสี่ นัดก่อนหน้านี้ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้เกมเดียวนั่นคือแพ้คาบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยนะจ๊ะยิงได้ถึง ยี่สิบเก้า ประตูและเสียไป สิบเอ็ด ลูกนะต้องบอกว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยตอนนี้นะจ๊ะและผลต่างประตูได้บวกอยู่ สิบแปด มีทั้งหมด สามสิบห้า คะแนนทีนี้เราไปดู ห้า เกมล่าสุดที่คู่นี้ลงสนามต่างคนต่างลงเนี่ยนะจ๊ะไปดูเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันนะฟอร์มหลังก็กระเตื้องเข้ามาเพิ่งจะหนึ่งนัดเองนะพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง จาก ห้า เกมหลังสุดนะจ๊ะโดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเนี่ยนะถล่มชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์สไปสบายๆเลย สี่ต่อศูนย์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ชนะใครติดต่อกันมาเป็นเดือนเหมือนกันนะส่วนพวกพี่ลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีมาตลอดเลยเพิ่งจะมาสะดุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะจ๊ะชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และเป็นการเสมอให้กับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะที่บุกไปถึงเซนต์จิรายุพาร์คเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยนะสามประตูต่อสามแบบที่น่าจะชนะแต่มาพลาดเสียประตูในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะจ๊ะโดยผู้ตัดสินในเกมวันนี้คือไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆนะเราพาไปดู head to head คู่นี้กันหน่อยนะพวกแกนะอย่างจะดำบอกไปนี่คือนัดที่ สองร้อยสี่สิบห้า แต่ว่าถ้าจะไล่เกินไปเนี่ยโอ้โหมันจะยาวเกินเอา ห้า นัดล่าสุดที่ดวลกันก็แล้วกันนะจ๊ะเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านั่นคือชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้เอเวอร์ตันแค่ หนึ่ง เกมจากห้านัดล่าสุดแต่เกมล่าสุดที่แพ้ก็แพ้ที่นี่แหละที่เมืองดียาวพาร์ค กูดิสันพาร์คเนี่ยในเกมที่อำลาเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ของเยนคล็อปกุนซือ The Normal One นะจ๊ะโดยเกมนั้นเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปสบายๆสองประตูต่อศูนย์นะจ๊ะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนปีนี้นั่นเองนะโดยวันนั้นเอเวอร์ตันได้สองประตูจากจาราแบรนด์เวดนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยโดมินิกคาเวิร์ตลูวินนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นการทิ้งทวนเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของเยนคล็อปนะจ๊ะส่วนเกมนี้จะเป็นนัดแรกของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มอบให้กับอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์ชล็อตนั่นเองนะอ่ะไปดูอัปเดตข่าวคราวก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยนะจ๊ะอย่างที่บอกไปเอเวอร์ตันแหมพอถล่มวูฟมาได้ สี่ศูนย์ อีชอนไดกุนซือเสียงแหบเสน่ห์ของเอเวอร์ตันชักมันหน้ามันโหนกออกมาเตือนลิเวอร์พูลเลยบอกเฮ้ยระวังนะเว้ยลูก set play ของพวกฉันเนี่ยนะกำลังเป็นอาวุธลับเป็นทีเด็ด secret weapon ของทีมเลยนะและไม่จำเป็นจะต้องมาใช้โค้ชลูกนิ่งแบบเชี่ยวชาญเฉพาะทางเหมือนที่นิโคลัสโจเบอร์ของอาร์เซนอลทำได้ดีอยู่ตอนนี้นั่นเองเอาชมตัวเองก็ชมไปไปจิกกัดชาวบ้านเขาอีกนะชอนไดให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเมอร์ซี่ไซด์ไว้แบบนี้นะมันไม่ใช่แค่การเปิดบอลเข้าไปข้างในกรอบเขตโทษเท่านั้นนะนะแต่ภาษากายของเราเนี่ยเพื่อจะพุ่งเข้าไปทำประตูเนี่ยมันสำคัญมากในทุกๆเกมที่ลงสนามเราทำได้อย่างแตกต่างย้อนมองไปเกมกับวูฟเนี่ยอืมต้องบอกว่าเราตั้งใจเต็มที่เลยกับลูก set play ของเราอะนะแล้วก็มองที่ลูกบอลได้เนี่ยนะบอกกับลูกทีมเลยเองต้องโฟกัสที่ลูกบอลเท่านั้นนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามความตั้งใจแล้วเราทำได้ดีแล้วอยู่ในจุดที่ตั้งใจจะทำประตูได้นะลูก set play ของเราตอนนี้อันตรายมากจากมุมมองของไดเนี่ยนะเอาเป็นว่าทีมงานของไดเนี่ยมีลูกเล่นอีกเยอะแยะที่จะใช้ในเกมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งวิเคราะห์ลูกมาโค้ชลูกนงลูกนิ่งอะไรหรอกนะเพราะนั้นเราก็เห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วไม่ว่าจะเป็นทีมเราหรือเป็นทีมคู่ต่อสู้นะเอาเป็นว่าทีมงานเราทำงานได้ดีอยู่แล้วเออเราก็พยายามจะถ่ายทอดสิ่งนี้ลงไปสู่ผู้เล่นของเราเราไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้โค้ช set piece สำหรับทีมเรานะแต่สำหรับทีมอื่นไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นเหมือนเราเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ผู้จัดการทีมแล้วแต่ทีมงานนะนั่นคือชอนไดนะจ๊ะเดี๋ยวกูจะรอดูเมื่อคืนนี้เออเจอผู้พี่พรีจะทำได้เหมือนที่พูดไว้แบบนี้หรือเปล่านะพี่ได อ่ะไปต่อที่พวกพี่พรีนะจ๊ะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์ชล็อตนะจ๊ะกุนซือคนเก่งของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยเผยเผยแล้วว่าพ่อหมีอย่างอาริซงเบเกอร์เนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์คืนนี้นะแต่ก็ใกล้จะเรียกความฟิตกลับมาลงสนามให้หงแดงได้แล้วจ้ะส่วนหลายคนที่เจ็บไปนะดิโก้เดอะเกมเมอร์อีสปอร์ตโชต้าแล้วหรือเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะจ๊ะโดยเดอะฮันเนอร์เนี่ยนะจะขาดนักเตะถึงเจ็ดคนเลยในการเยือนกูดิสันพาร์คค่ำคืนนี้นั่นเองนะเพราะว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เดอะแชมป์โลกเนี่ยก็ติดโทษแบนด้วยนะจ๊ะส่วนนักเตะอย่างอาริซงดิโก้โชต้าเฟเดเคียซ่าพวกนี้ก็ยังไม่พร้อมลงสนามนะส่วนอีกสามคนนะอย่างอิบราฮิมาอิบูโกนาเต้นะจ๊ะคอนเนอร์แบรดลีย์แล้วก็คอสตาชิมิกาสเนี่ยก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะโดยเดอะฮันเนอร์สัมภาษณ์แบบนี้ก่อนเกมนะจ๊ะเขาบอกเลยนะเขาบอกว่าเออโดยเดิมแล้วนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนอร์เนี่ยนะครับบอกเลยกับบรรดาเดอะคอปนะครับแฟนคลับของเนอร์และแฟนคลับของลิเวอร์พูลนะครับว่าตอนนี้นะครับน้องทรงหรือว่าพ่อหมีนะครับเนอร์ยังไม่พร้อมลงสนามเลยนะครับเนอร์เอาเป็นว่าเขาอ่ะใกล้จะพร้อมในเร็ววันนี้แล้วนะครับเนอร์ก็แปลว่าเราต้องอดทนรอสักนิดนึงนะครับส่วนแดนกลางนะครับเราหายไปหลายคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะก็เจ็บอีกสามคนด้วยนะครับในแนวรับของเรานะครับเนอร์เอาเป็นว่าโชต้า เชียซ่า อาริซงพวกนี้ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับเนอพ่อจ้าแม่จ๋าอีก สาม คนที่ต้องรอหน่อย คืออีบูแบรดลีย์แล้วก็คอสตาชิมิคัส the Greek Scouser นะครับเนอที่ยังไม่พร้อมแน่นอนสำหรับอีก สาม คน เราจะขาดผู้เล่นทั้งหมด เจ็ด คนในเกมวันนี้ แต่เราจะลุยให้เต็มที่นะครับเนอพ่อจ้าแม่จ๋า อ่านั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะมั่นใจว่าจะลุยเอเวอร์ตันเต็มเหนียวแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักถึง เจ็ด คนก็ตามนะ ไปต่อกันที่สัญญาคาราคาตุงของเวอร์จิลเดอะมองฟานไดกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดเซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบสาม ปีเนี่ยได้รับสัญญาฉบับใหม่จากพี่พรีลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะเซ็นต่อไปหรือเปล่านะจ๊ะล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเลติกก็รายงานเพิ่มเติมว่าฟานไดเองก็ยังไม่ยอมตอบคำถามเรื่องนี้เพราะยังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางราบบุรี <laughs> ทางการเกิดขึ้นนั่นเองนะ The Big Words นะปฏิเสธการตอบคำถามเลยหลังจากมีข่าวว่าสโมสรยื่นข้อเสนอแรกให้กับเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะโดย Big Words บอกแบบนี้นะว่า ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ได้บอกเลยเราพยายามจะทำให้เต็มที่ในช่วงเวลานี้ของปีเนี่ยมันมีการกินขึ้นลงลงอยู่เพราะว่ามันเตะกันหลายเกมเหลือเกินแต่นั่นแหละเราไม่ใช่สะดุดนะแต่ว่าเราก็พยายามอยู่เอาว่าหลายคนก็มองว่าเราสะดุดแล้วอะไรก็แล้วแต่เราไม่สนหรอกเราจะไปฟื้นฟูร่างกายเรากลับมาเจอกับเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้เรียกความสดชื่นกลับมาเราต้องลุยกันต่อส่วนเรื่องสัญญาบอกสั้นๆไม่มีอะไรคืบหน้าเลยได้ไม่พูดได้จะไม่พูดอ่านั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะก็ตอบไว้แบบคลุมเครือแบบนี้แต่ยืนยันว่ามีการยื่นสัญญาให้กับไดแล้วเหลือแค่ว่าไดจะพิจารณาและจะเซ็นหรือเปล่าเท่านั้นเองสำหรับลิเวอร์พูลนะอ้าวไปดูเกร็ดก่อนเกมกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะคู่นี้นะเจ็ดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยลิเวอร์พูลยิงได้อย่างน้อย สอง ประตูตลอดเลยนะอันนี้น่าสนใจของเอเวอร์ตันนะจ๊ะเจ็ดนัดหลังสุดในทุกรายการที่พวกเขาดวลกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะมีถึง ห้า เกมที่พวกเขาเก็บ clean sheet ได้เอาเว้ยเฮ้ยเอ้ยพอมีลุ้นนี่ว่า อ่ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามของทั้งสองฝั่งกันหน่อยจะได้มาจาก who score dot com นั่นเองนะจ๊ะไปเริ่มมาที่เอเวอร์ตันนะท็อฟฟี่สีน้ำเงินของชอนได สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกซูซูกิ <laughs> พิกฟอร์ดนะครับสี่คนจากขวาไปซ้ายนะจ๊ะพระท่านรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพันตำรวจเอกและดูแลฝ่ายเอกสารรวมไปถึงรักษาความปลอดภัยหน้าโรงงานและดูแลสวนหย่อมของโรงงานด้วยอาจารย์ยังนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหยศมึงยาวเหลือเกินฝั่งซ้ายเป็นวิตาลีมิโคเลนโกคู่เซนเตอร์แบ็กใช้จารับแบรนด์เวดกับเจมส์ทาคอฟสกี้ปีกขวาเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของอิลมานเอ็นดีไอนะจ๊ะปีกซ้ายดไวท์แม็กนิลคู่กลางจะเป็นโอเรลมองกาล่าจับคู่กับอิลิซากาน่ากระเทยเฮ้กาน่าเกมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นยาย่าตูเร่เซินเจิ้นอย่างอับดุลไลดูกูเร่นะจ๊ะและกองหน้าตัวเป้านั้นโดมินิกคาร์เวิร์ดลูวินครับท่านขยับไปดูที่ลิเวอร์พูลพิพรีนะจ๊ะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของอาร์เนอร์เดเนอร์สล็อตนะจ๊ะผู้รักษาประตูยังคงเป็นลูกหมีนะควินเคเลเฮอร์นะครับสี่คนจากขวาไปซ้ายนะจ๊ะเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปรับเกมรับไม่เอาวิศวะชัยพันธ์อาโนโจรับจบโกเมสเวอร์จิลเดอะมองฟานไดแล้วก็แอนดรูเดอะพลังม้าโรเบอร์สันคู่มิดฟิลด์วันนี้ไม่มีอเล็กซิสเดอะแชมป์โลกแม็กเลเซอร์ที่ติดโทษแบนนะก็ต้องใช้เคอร์ติสขโมย เคอร์ติสโจนจับคู่กับรันนิวป็อกบากราเฟนแบชสามตัวรุกนะจ๊ะโมซาร่ายักหน้ายักเอวทางขวานะทางซ้ายใช้โคดี้เดอะลุงพลกักโปแล้วก็ตัวรุกเป็นโดมินิกเดอะลอลาวการซูโบสไลกองหน้าวันนี้ของพี่พรีจะเป็น false nine นะนั่นคือหลุยเดอะไบทอมดีอาร์สนั่นเองโดยความน่าจะเป็นเกมนี้จะนับว่าเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่มันจะเดือดมันจะสนุกอยู่ทุกๆนัดมันจะมีอะไรอยู่ในเกมอยู่แล้วเนี่ยนะเพียงแต่ว่าความมั่นใจความมุ่งมั่นหรือว่าความเด็ดขาดเฉียบคมเนี่ยลิเวอร์พูลดีกว่าเอเวอร์ตันชัดเจนแม้ว่าเกมล่าสุดเอเวอร์ตันจะถล่มวูฟมาได้ สี่ศูนย์ แต่รูปเกมเองก็ไม่ได้โดดเด่นดีเดย์อะไรมากมายวันนี้เล่นในบ้านก็จริงจะดำว่าต้านทานลิเวอร์พูลไม่อยู่แต่เชื่อว่าไม่น่าจะยิงกันทะลุทะลวงไปแบบ สามศูนย์ สี่ศูนย์ อะไรเงี้ยน่าจะเกิดขึ้นยากมันน่าจะตึงๆด้วยกันทั้งสองฝั่งนะแต่จบเกมเนี่ยจะดำมั่นใจว่าพวกพี่พรีเนี่ยจะเก็บอีกสามคะแนนแล้วก็เป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปได้นะจ๊ะสกอร์ที่ก็จะเกิดขึ้นนะเอเวอร์ตันแพ้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสองอ่ะขยับมาดูคู่เวลาสี่ทุ่มตรงกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะพากันไปที่เซอร์เฮิร์สปาร์คของปราสาทดวนแก้วคริสตัลพาเลสนะจะเปิดบ้านดวลกับแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันซึ่งฤดูกาลนี้กำลังเวียนว่ายตายเกิดสเปซสปาตุปัตตุเป๋อยู่ตอนนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโดยก่อนเกมคู่นี้จะลงสนามเนี่ยจากคริสตัลพาเลสเนี่ยอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่สามคะแนนนะพวกเขาอยู่อันดับสิบเจ็ด สิบสี่ นัดชนะ สอง เสมอ หก แพ้ไปถึง หก เกมนะยิงได้แค่ สิบสอง ประตูและเสียไปถึง สิบแปด ลูก ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่ หก และมี สิบสอง คะแนนนะจ๊ะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดล่ากุนซือจอมโรคจิตของเรือรบสีฟ้าเนี่ยนะอยู่อันดับที่ สี่ ตอนนี้นะ สิบสี่ นัดพวกเขาชนะ แปด เสมอ สอง และแพ้ไปถึง สี่ เกมแล้วนะ ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป สิบเก้า ผลต่างประตูได้บวกอยู่ หก มี ยี่สิบหก คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลถึง เก้า คะแนนนะจ๊ะถ้าไม่นับเกมเมอร์ซี่ไซด์ที่เตะไปเมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมานะ ไปดู ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองฝั่งนะจ๊ะคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยนะชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกชนะอิปสวิชทาวน์ได้ถึงพอร์ตแมนโรดเลย หนึ่งต่อศูนย์ นะจ๊ะก็เก็บ สาม แต้มสำคัญได้สักทีนะ ส่วนแมนซิตี้ของอีเป๊ปหลังจากไม่ชนะใครติดต่อกันมา เจ็ด นัดเนี่ยนะและเป็นการแพ้ถึง หก เกมจากทุกรายการเนี่ยเพิ่งจะชนะได้ในนัดล่าสุดที่เปิดอ่า เอ็ม ที Hut เอดัสสเตเดียมถล่มเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสบาย สามต่อศูนย์เนี่ยนะจ๊ะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะก็ถือว่าแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง เสมอกับไฟนูร์ด สามสาม แล้วก็แพ้สเปอร์ยับ ศูนย์สี่ นะก่อนหน้านั้นก็บุกแพ้ไบรตัน หนึ่งต่อสอง นั่นแปลว่า ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สาม เกมนะโดยผู้ตัดสินในเกมวันนี้คือร็อบตีนแมวเฮ้ร็อบโจนส์ไปดู head to head คู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะพวกแกนะห้านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยซิตี้ดีกว่าพาเลสชัดเจนชนะได้ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้พาเลสเลยจาก ห้า เกมล่าสุดที่ดวลกันนะจ๊ะอ้าวทีนี้เราไปดูอัปเดตข่าวคราวก่อนเกมคู่นี้กันบ้างแล้วกันไปกันที่อีเป๊ปกัวเดล่าก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดออกมาแถลงข่าวก่อนเกมว่าทีมของเขาเนี่ยจะไม่มีฟิลเดอะพ่อบ้านใจกล้าโฟเดนนะเนธานนิวรุตกุลิตอาเก้แล้วก็รวมไปถึงอนาคตของควินเดบรอยน์เกอร์ในกระเทยก็ยังไม่แน่นอนเพราะสัญญาจะหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้นะจ๊ะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออเป๊ปว่าโฟเดนยังไม่พร้อมนะเป๊ปก็ไม่แน่ใจว่าจะหายไปกี่สัปดาห์แล้วส่วนนิวรุตกุลิตอย่างอาเก้ก็ไม่น่าจะมีชื่อด้วยนะก็ต้องรอดูแหละมาในวาคันจี้ ก็ต้องเช็คความฟิตเพราะนั้นเนี่ยหลายแต่หลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะส่วนคนที่หายไปแน่ๆก็คือไอ้น้องก้อนหินสโตนนะมาโดโควาซิชออสการ์บ๊อบแล้วก็โรดรีพวกนี้ไม่พร้อมแน่นอนนะนะส่วนหลายคนถามเป๊ปเรื่องอนาคตของเดบรอยเนี่ยก็ในกระเทยเนี่ยเป๊ปต้องระมัดระวังในการใช้งานเขานะเพราะว่าเขาเนี่ยนะฟิตแล้วก็จริงแต่การหายจากสนามไปร้างสนามไปนานเนี่ยมันทำให้เราต้องค่อยๆใช้งานเขาไม่ใช่ปล่อยเขาเล่นเก้าสิบนาทีเดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะทุกๆสามวันลงสนามทุกๆสามวันลงสนามแบบนี้มันจะไม่ work เอาก็ต้องรอดูว่าจำนวนเกมจำนวนนาทีของเดบรอยจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนส่วนเรื่องสัญญาที่จะหมดลงเลยนะเป๊ปไม่รู้นะเพราะว่าเป๊ปไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสัญญาผู้เล่นเอาว่าเราเนี่ยนะอยากมีเขาอยู่กับทีมอีกสิบปีแต่เขาต้องอายุยี่สิบสามนะแต่ตอนนี้เขาอายุสามสิบสามแล้วเพราะนั้นเป๊ปไม่รู้เหมือนกันเป๊ปพูดไม่ได้อ่ามีทิ้งปริศนาตามว่าอยากให้เขาอยู่ไปสิบปีถ้าเขาอายุยี่สิบสามแต่ตอนนี้เขาอายุสามสิบสามแล้วแปลว่าอาจจะไม่ต่อสัญญางี้หรอเป๊ปโอ้อ่ะไปดูเกร็ดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะหกนัดหลังสุดที่ซิตี้เล่นเกมเยือนที่เซลเฮิร์สปาร์คในทุกรายการดวลกับเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซเนี่ยพวกเขาชนะได้ถึงห้าเกมนั่นแปลว่าผูกปีชนะกันเลยก็ว่าได้นะจ๊ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามนะจะนำมาจาก who score dot com นั่นเองนะพวกแกนะเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะจ๊ะสาม สี่ สอง หนึ่งนะผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์ยาว ดีนเฮนเดอร์สันนะครับสามคนนะมีทางด้านของเทรโวชาโลบานะจ๊ะแม็กเซนลาครัวแล้วก็มาร์คเกฮีกับทีมคนเก่งของพวกเขาวิงแบ็คขวาใช้ดานิเอลมุนยอสนะจ๊ะฝั่งซ้ายเป็นทาริกมิเชลมิดฟิลด์คู่กลางเป็นเจฟเฟอร์สันเลอมาจับคู่กับวิลฮิลช์สองตัวรุกนี่ก็ถือว่ามีความคล่องตัวสูงมากนะอิสมาลาซากับเอเบอร์ชีเอเซ่กองหน้าตัวเป้าเป็นชองฟิลิปมาเตต้าข้ามมาดูซิตี้ของไอ้เป๊ปกันบ้างนะจ๊ะ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นเซฟานออเตกาโมเรโนนะครับสี่คนจากขวาไปซ้ายนะจ๊ะริโก้เลวิสนะคายเดบันแตกวอลเกอร์นะจ๊ะรูเบนดิอาสแล้วก็ยอชโกเดอะผิดพลาดกวาดิโอมิดฟิลด์ตัวรับวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเอลคายกุนโดกันนะตัวรุกฝั่งขวาเป็นแบร์นาโดเดอะตะขอซิลวานะจ๊ะฝั่งซ้ายเป็นเจเรมี่โดมึง โดกูคู่กองกลางวันนี้เป็นแจ็คเดอะดรังเกอร์กิลิชขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยเล่นร่วมกับควินเดบรอยน์แก้วในกันไทยกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงบราวฮาลานโดยความน่าเป็นเกมนี้จะนำว่าซิตี้เองเนี่ยก็เรียกความมั่นใจขึ้นมาหลังจากชนะฟอเรสต์ได้ สามศูนย์ นะจ๊ะส่วนพาเลซเองเนี่ยนะก็เฉือนเอฟซีได้ หนึ่งศูนย์ แปลว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยวันนี้ดวลกันด้วยความมั่นใจที่มีทั้งคู่พาเลซดีกว่าซิตี้อย่างเดียวเลยคือเล่นในบ้านแต่การเล่นในบ้านของพาเลซก็มักจะแพ้ซิตี้ตลอดอย่างที่บอกไปหกนัดล่าสุดที่เจอทุกรายการในการเป็นเจ้าถิ่นดวลกับซิตี้พวกเขาแพ้ถึงห้าเกมนะเพราะนั้นวันนี้จะได้มองว่าซิตี้จะมาเล่นแบบระมัดระวังแต่น่าจะเปิดเกมใส่พาเลซตามสไตล์นั่นแหละเพียงว่าจะไม่ค่อยผิดพลาดเหมือนเกมก่อนๆเนาะมีสติมากขึ้นและน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้แต่จะดำว่ามันไม่น่าจะยิงกันทะลุไปไกลมากนะก็อาจจะออกเบียดๆอะไรแบบนี้แต่เชื่อว่าซิตี้ดีกว่าเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นในวันนี้นะคริสตัลพาเลซแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสอ องอ้าวปิดท้ายค่ำคืนวันเสาร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอลมันวันเสาร์ด้วยคู่ดึกนะจ๊ะเที่ยงคืนครึ่งนะเราไปกันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปากันแล้วกันนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมหรือว่าเดอะรูริมเนี่ยนะจะเปิดบ้านดวลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่าเดียวกันของนูโน่เอสเปโตเดอะขุนอินซานโตนะโดยก่อนเกมคู่นี้จะลงสนามเนี่ยนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดของรูริมเนี่ยนะอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางนะจ๊ะ สิบสี่ นัดก่อนหน้านี้ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า เกมยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้บวกอยู่ สอง และมี สิบเก้า คะแนน ส่วนทีมเยือนของเดอะขุนอินซานโต้เนี่ยจะอยู่อันดับ เจ็ด ของตารางนะจ๊ะฟอเรสต์เนี่ยสิบสี่ นัดก่อนหน้านี้พวกเขาชนะ หก เสมอ สี่ และแพ้ สี่ นะยิงได้ สิบหก ก็เสียแม่ง สิบหก ลูกนี่แหละผลต่างประตูได้เสียถือว่าบือกันไปนะจ๊ะและมี ยี่สิบสอง คะแนนก็ถือว่าฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ฟอร์มใช้ได้นะหลังจากก่อนหน้านี้ สอง ซีซั่นหลังจากเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยก็จบอยู่ในโซนที่หนีตายรอดตายเหมือนควายขวิดอยู่ตลอดนะจ๊ะทีนี้เราไปดู ห้า เกมล่าสุดที่คู่นี้ลงสนามในทุกรายการกันบ้างนะยูไนเต็ดของเดอะรูริมนะจ๊ะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะโดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกแพ้ไอปืนใหญ่แฟนเพนียงอาร์เซนอลถึงเอมิเรตสเตเดียมศูนย์ต่อสองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นเกมที่เริ่มจะรู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าใครจะเหมาะใครจะไม่เหมาะในการเล่นแท็กติกนี้ของรูริมนะข้ามไปดูที่ฟอเรสต์นะจ๊ะของเดอะขุนอินเนี่ยห้าเกมหลังสุดก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนะสองแพ้ไปถึงสามเกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้ซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียมศูนย์ต่อสามนะจ๊ะแต่เกมก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเฉือนอิปสวิชได้หนึ่งต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มสลับขั้วกันไปช่วงแรกดีแต่ช่วงนี้เริ่มจะมีโรยๆราๆเหมือนกันนะโดยผู้ตัดสินในเกมวันนี้นะจ๊ะเป็นดาเรนสกอตแลนด์เฮ้ดาเรนไอร์แลนด์เฮ้ดาเรนอังกฤษเฮ้ถูกแล้วอ่ะพาไปดู head to head ห้านัดล่าสุดที่คู่นี้ดวลกันในทุกรายการนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ดูดีกว่านะชนะได้สี่และแพ้ฟอเรสต์ไปแค่เกมเดียวแต่เกมเดียวที่แพ้ฟอเรสต์ก็คือพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วในวันสิ้นปีนะจ๊ะก็คือบุกแพ้ฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์เนี่ยนะหนึ่งประตูต่อสองถ้าเกมนั้นยังจำมันได้อยู่ในฉลองปีใหม่กันแบบเซ็งๆนะแต่เกมล่าสุดที่ดวลกันเนี่ยก็คือใน เอฟ เอ Cup เนี่ยนะจ๊ะและยูไนเต็ดก็เฉือนฟอเรสต์ได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนจะกลุยทางไปสู่การคว้าแชมป์ถ้วยที่เก่าแก่สุดในโลกได้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีของ เอฟ เอ Cup เนี่ยยูไนเต็ดก็บุกไปชนะฟอเรสต์ได้ในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะอ้าวทีนี้เราไปดูอัปเดตข่าวคราวก่อนเกมคู่นี้กันนิดนึงกันแล้วกันนะพวกแกนะไปกันที่เดอะรูริมนะจ๊ะรูเบน อโมริมเทรนเนอร์คนเก่งของแมนยูไนเต็ดในวัย สามสิบเก้า ปีเนี่ยเข้ามาคุมทีมเนี่ยนะก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมประมาณนึงเลยนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะสี่นัดที่เขาคุมเนี่ยนะก็ไม่แพ้ใครสามเกมแรกนะเพิ่งจะมาแพ้อาร์เซนอลหนึ่งเกมล่าสุดที่แพ้ศูนย์ต่อสองเองเจ้าตัวก็ยืนยันบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนักเตะยูไนเต็ดเนี่ยนะมันง่ายๆเลยนะที่ยูไนเต็ดจะทำได้นั่นคือช่วยทุ่มเทมุ่งมั่นแสดงความพยายามให้มันเต็มที่เวลาที่อยู่ในสนามเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่แฟนฟุตบอลอยากเห็นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแท็กติกเรื่องระบบการเล่นอะไรเลยแค่มึงมุ่งมั่นตั้งใจเดี๋ยวแฟนบอลเขารับรู้ได้เองนั่นเองนะจ๊ะโดยรูริมให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่าเอออันนี้รู้ก็มั่นใจแล้วว่าส สิ่งที่สำคัญสำหรับเรานะมันไม่ใช่ว่าระบบแท็กติกการเล่นอะไรหรอกแต่ว่ามันหมายถึงว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสี่เกมใช่ไหมที่เราลงสนามนั่นละเราก็เข้าใจอยู่แล้วเราก็พยายามเต็มที่นั่นละช่วงแรกๆเนี่ยรู้ก็บอกน้องๆในทีมนะบอกว่าเองต้องพยายามนะพยายามเพื่อจะคว้าชัยชนะนั่นละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปเนี่ยนะไอ้แท็กติกต่างๆเนี่ยมันค่อยตามมาขั้นตอนง่ายๆคืออะไรรู้ไหมเออเองวิ่งให้เต็มที่นั่นละลุกก็ลุกให้เต็มเหนียวถอยมารับก็รับสุดแรงเกิดนั่นละไม่ต้องห่วงละสิ่งเนี่ยสำคัญกับเราโฟกัสเรื่องพวกนี้อย่าไปสนใจระบบการเล่นหรือว่ายืนหลังสามหลังสี่อะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวไอ้เกมที่เราชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์นั่นน่ะหลายอย่างมันก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ส่วนเกมอาร์เซนอลเนี่ยนะก็เหมือนกันนั่นแหละมันบางทีมก็ดีบางทีมก็ไม่ดีเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าเราก็ใช้เวลาเต็มเหนียวนั่นละทุกคนต้องพยายามร่วมกันเราซ้อมไม่ได้เยอะเท่าไหร่พักแล้วก็เตะเตะแล้วก็พักอยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารู้ดูทีมเนี่ยรู้ก็รู้สึกแล้วเฮ้ยว่ามันก็มีพัฒนาการออนุชไล่กับบังอยู่เหมือนกันเออไม่ได้ว่าแย่ไปหมดเพียงแต่ว่าแฟนๆเนี่ยเขาอยากเห็นว่าพวกเองเนี่ยนะทุ่มเทลงไปเล่นแล้ววิ่งให้มันเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอน่ะละเออรอดูแล้วกันจะเป็นไปตามที่รูริมว่าหรือเปล่าเพราะวันนี้นักเตะหลายคนเริ่มกลับสู่สภาพเดิมแล้วเริ่มจ็อกกิ้งเริ่มเดินเริ่มมั่วซั่วเริ่มไม่ค่อยทุ่มเทไม่ค่อยวิ่งไล่แล้วเพราะนั้นต้องดูว่ารูริมจะกระตุ้นไอ้นักเตะไวรัสเหล่านี้ได้หรือเปล่านะจ๊ะทีนี้ไปดูหนึ่งเรื่องที่จะทำเคยเซาซีฟังในเรื่องเล่าเซาซีว่าการขึ้นค่าตั๋วของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่ากับแฟนบอลและกับที่นั่งในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะโฆษกของ Manchester United Supporter Trust เนี่ยก็บอกแล้วบอกว่าราคาตั๋วลีกตอนนี้ที่ขึ้นไปแตะระดับ หกสิบหก ปอนด์ต่อหนึ่งเกมเนี่ยนะมันเหมือนทองคำเลยแล้วมันก็ส่งผลแย่ต่อแฟนบอลมาโดยตลอดนั่นทำให้เกมเนี้ยแมนยูไนเต็ดจะเจอกับฟอเรสต์เนี่ยนะผลตอบรับในการขายตั๋วปีไม่ดีนักเว้ยคือระบบเป็นแบบนี้ตั๋วปีเนี่ยขายโค้งออกไปแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลแล้วมันก็จะมีเกมที่คนถือตั๋วปีเนี่ยไม่สามารถเข้าดูเกมได้ก็จะเข้ามาปล่อยในระบบแต่กลายว่าตอนนี้มาปล่อยในระบบก็ยังขายไม่ได้ด้วยนั่นเองนะก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอดูแล้วว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะเลือกทำยังไงกับการขายตั๋วปีตรงนี้ซึ่งหลายต่อหลายฝ่ายก็กังวลว่าผู้ชมเนี่ยจะเข้ามาชมได้ไม่เต็มสนามนั่นเองเพราะเป็นเรื่องปกตินะตั๋วปีขายออกไปเข้ามาคืนเพื่อจะมาขายผ่านเว็บไซต์แล้วก็ให้สโมสรเนี่ยช่วยขายต่ออีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้นะมันเป็นปัญหาเพราะว่าค่าตั๋วเนี่ยมันแพงเหลือเกินเดี๋ยวรอดูแล้วกันจะดำมั่นใจคืนนี้ภาพจะต้องจับไปที่อัฒจันทร์โอลด์แทร็ฟฟอร์ดว่าตั๋วมันเต็มหรือเปล่าที่นั่งตรงไหนว่างบ้างหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะไปต่อที่เจ้าของทีมของฟอเรสต์นะจ๊ะเป็นคนชาติที่เสียงดังเสียงดังแล้วเป็นคนกรีซนั่นเองนะจ๊ะอย่างเอวันเจลอสมารินาคิสนะประธานสโมสรของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยยอมรับตรงๆเลยว่าการที่มีกฎทางการเงินมาจำกัดตรงนี้มันทำให้สโมสรเนี่ยไม่สามารถเสริมทัพได้อย่างเต็มเหนียวเหมือนสมัยก่อนนะจ๊ะแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้นะแต่ก็อยากจะเสริมทัพให้มันเต็มที่ในช่วงมกราคมนี้นะท่านจำมาได้ในยุคของสตีฟคูเปอร์ที่คุมทีมเนี่ยมารินาคิสเนี่ยปล่อยให้คูเปอร์เสริมทัพหรือปล่อยให้ทีมงานบอร์ดบริหารเนี่ยซื้อตัวผู้เล่นเนี่ยลำพังแค่ฤดูกาลเดียวซื้อเข้ามาเกือบสามสิบ คนถ้าจำมันได้ แล้วปีนั้นฟอเรสต์กับตุปัดตูเป๋ก็จะจูนติดเนี่ยรอดตกชั้น รอดตายเหมือนควายขวิดมาได้ โดยมารินาคิสให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตแบบนี้นะเขาบอกว่าเออเรามีกฎ financial fair play นะเพราะฉะนั้นเราต้องจำกัดจำเขี่ยการใช้จ่ายเงินของเรา เรามองสูงไว้กว่านั้นนะเราต้องเชื่อมั่นในความฝันเราอยากไปเล่นบอลยุโรปสักครั้งหนึ่งนะหลายปีแล้วที่เราพยายามอยู่นั่นแหละเราต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้ ต้องพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเพราะนั้นเป็นเรื่องของความอดทนความศรัทธาและการทำงานหนักด้วยรวมไปถึงเวลาด้วยนะมาบอกเลยนะว่ามาเนี่ยตั้งเป้าเป้าตั้งไว้แล้วว่าฟอเรสต์ไม่ใช่ทีมใหญ่หรืออะไรเนี่ยมาจะไม่ยุ่งด้วยแต่เปล่าเลยฟอเรสต์เนี่ยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมในยุค แปดสิบ เคยคว้าแชมป์ยุโรปด้วย เพราะนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะไปเล่นบอลยุโรปให้ได้ หลายคนบอกว่ามาเนี่ยบ้าหรือเปล่า ใช่มาบ้า แต่เป็นมานี่แหละ เพราะนั้นมาจะทำสิ่งนี้ให้ได้ก็แล้วกันนะนะรอดูแล้วกัน เพราะจำมันได้ไหมอย่างที่บอกไปซื้อตัวที่ สามสิบ กว่าตัวเนี่ยโอ้โหกฎการเงินเนี่ยเอาไม่อยู่จริงนะ ถ้าไม่มีเนี่ยใส่ซื้อที่ สี่ห้าสิบ ตัว ตอนนี้ก็เลยต้องจำกัดจำเขี่ยแล้วก็เลือกที่จะ balance งบดุลให้ดีไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกฎการเงินสำหรับฟอเรสต์นะจ๊ะ ไปดูเกร็ดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะพวกแกนะ เจ็ด นัดล่าสุดในทุกรายการที่คู่นี้ดวลกันเนี่ยแมนยูไนเต็ดเอาชนะฟอเรสต์ได้ถึง หก เกมนะจ๊ะ หก เกมหลังสุดของฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะมีถึง ห้า นัดที่ประตูรวมเกิน สองจุดห้า ลูกนะ สาม นัดหลังสุดที่ฟอเรสต์ดวลกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดยิงได้อย่างน้อย สอง ลูกเสมอเลยนะ เกร็ดตรงนี้บอกอะไรเรา นั่นแปลว่าแมนยูไนเต็ดดูดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนในเกมวันนี้นะจ๊ะอ้าวทีนี้จะไปดูตัวผู้เล่นค่าจะลงสนามกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะจาก คูสกอร์ ดอท คอม นะ ไปดูเจ้าถิ่นแมนยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมก่อนกันแล้วกัน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะจ๊ะผู้รักษาประตูใช้องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะครับสามคนจากขวาไปซ้ายนะนุแซมัสราวีหรือว่าบังมัดนะจ๊ะมาไตส์ยักษ์ดัตเดลิกแล้วก็ลิซันโดรเดอะบุชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาติเนสวิงแบ็คขวาจะเป็นโอกาสของอามัดบังมัดเดียโลฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเดียโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลนเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอชิบหายคู่กลางวันนี้จะใช้คอปปี้เดี๋ยวของใหม่เมนูจับคู่กับพี่บาวกระเสวิโรเซียสองเอ็กเอ็นนี้ของกลางตัวทั้งสองคนนะจ๊ะเป็นบูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกับตันจอมดีเดือดเล่นร่วมกับมาคัสเดอะมุ่งจ็อกกิ้งเพรสซิ่งแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเป้าวันนี้จะเป็นโอกาสของโจชัวอาจารย์ดูเดอะลีลาเซิร์กเซ่นะจ๊ะเต็ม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  เต็ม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 ข้ามไปดูนอตติงแฮมฟอเรสต์ของนูโน่เอสปริโตเดอะขุนอินซานโตกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นมัดเซลส์นะนะครับสี่คนจากขวาไปซ้ายนะจ๊ะโอลาไอนานิโคล่ามิเลนโควิชมูริโลและแบ็กซ้ายใช้อเล็กซ์โมเรโนคู่กลางวันนี้เป็นแรนเยสกับตันทีมกับนิโคลัสโดมิงเกสสามตัวรุกนะจ๊ะมีแอนโทนีเดอะธรรมดาเอแลงกานะมอร์แกนกิฟส์ไว้จันกุ๊กนะจ๊ะและฝั่งซ้ายเป็นคาลัมฮัสซันโอดอยกองหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นคริสไอไม้วูดโดยความน่าจะเป็นเกมนี้จะทำมองว่าแมนยูไนเต็ดดูดีกว่าในทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็น stat หรือว่าฟอร์มหลังเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเชื่อวันนี้เนี่ยแพ้มาด้วยกันทั้งคู่จากนั้นล่าสุดวันนี้ทุกคนเนี่ยต้องตั้งใจมุ่งมั่นทั้งทีมเยือนฟอเรสต์แล้วก็เจ้าถิ่นยูไนเต็ดแต่ดูแล้วเล่นไปเล่นมาความคึกคักในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรวมไปถึง แท็กติกที่นักเตะยูไนเต็ดเริ่มจะต้องพิสูจน์ตัวเองกันมากขึ้นแล้วเนี่ยนะไม่งั้นในโอกาสนั่งเป็นสำรองหรือโอกาสโดนขายทิ้งโดนปล่อยตัวออกมีสูงต่างจากฟอเรสที่เล่นได้หน้าเดียวในมุมเจ๊ดำนะการแก้เกมของซานโตหรือว่าเดอะขุนดินเนี่ยยังไม่ค่อยเด็ดขาดเพราะว่าตัวสำรองเนี่ยมันไม่ค่อยเทียบชั้นกับตัวจริงเท่าไหร่นักวันนี้ถ้ายูไนเต็ดกดฟอเรสได้ก่อนเนี่ยโอกาสจะปิดเกมเลยเนี่ยมันก็มีสูงและเจ๊ดำเชื่อว่ามีโอกาสเก็บคลีนชีทได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อศูนย์และนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวบอลมันวันเสาร์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นะจ๊ะเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองหวังว่าแกจะมีความสุขกับคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนะที่ไหรอดนะและเหมือนเดิมนะจ๊ะอวยพรให้แกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะในสุดสัปดาห์แบบนี้นะพักผ่อนได้เต็มที่ชาร์จแบตให้เต็มเหนียวดูฟุตบอลให้มีความสุขก็แล้วกันแล้วก็ใช้เวลากับคนที่แกรักคนที่รักแกให้มากๆกันแล้วกันนะเจ๊ดำเอาใจช่วยเสมอนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันใหม่กับเจ๊ดำพรีวิวในสุดสัปดาห์หน้าส่วนวันนี้ ไปเว้ย